จำตัว นี้ได้ไหม ใช่ไหมที่เราไปถามเพื่อนว่า เราถามตัวเองว่าเอ้ยเราชอบอะไรเราถามเพื่อนว่าเอ้ยเพื่อนมองเราชอบอะไรเป็นยังไงใช่ไหมคะแต่ถ้าจำไม่ผิดเราน่าจะติดกันอยู่ว่าเฮ้ยเราทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร เจ้าตัวเนี้ยค่ะเขาเรียกว่า Johari Window เนาะจะเป็นตัวที่เหมือนทำให้เราได้เห็นมุมของต่างๆมากขึ้นเขาบอกว่าจริงๆด้วยความเป็นเราอะเรามีสิ่งที่เราก็รู้ ว่าเราเป็นยังไงที่เราแสดงออกให้คนอื่นเห็นว่าเป็นยังไงมีทั้งส่วนที่ คนอื่นเขาเห็นในตัวเราแต่เราอะมองไม่เห็นในตัวเองมีทั้งส่วนที่เราซ่อน อยู่ในใจไม่ได้แสดงออกให้คนรู้แล้วก็มีตัวนี้สีแดงอันโนนเป็นหลุมดำ ที่ไม่มีใครรู้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเราหรือว่าเป็นคนอื่นใช่ไหมเราคิดว่าการที่เรารู้ว่าตัวเองมีจุดแข็งหรือว่าจุดดีอะมันสำคัญสำหรับเรายังไงบ้าง
ได้ทำสิ่งที่เราถนัดเราก็อยากทำมากขึ้นค่ะแล้วก็เป็นแบบอาชีพได้ว่าเราอยากทำอาชีพไหนๆ
มันเหมือนมีสองประเด็นเนาะประเด็นแรกก็คือได้ทำในสิ่งที่เราถนัดหรือว่าสิ่งที่เราสนใจมากขึ้นอันนี้ใครเห็นด้วยกับเพื่อนบ้างถ้าแบบไม่อยากตอบยกมือให้ดูหน่อยได้ไหมว่าเอ้ยการรู้ตัวเองมันก็ดีนะเราจะได้ทำในสิ่งที่เราชอบมากขึ้นเหมือนกัน มีคนเห็นด้วยเยอะเหมือนกันสำหรับเราเราคิดว่า อะไรที่ทำให้เราอยากเข้าไปในซูเปอร์ฮีโร่สีเขียว
เพราะว่าเหมือนเราได้เป็นแบบ พัฒนาแล้วก็แบบแก้ไข ไม่ใช่พัฒนาให้มันดีขึ้นไปทำให้แบบเปลี่ยนทัศนคติของคนที่คิดจะทำอาชญากรรมอาจจะเปลี่ยนแปลงให้เขาแบบคิดได้ดีขึ้นอะไร
มันเหมือนว่ามันไม่ใช่กำจัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปแต่ว่าเราสร้างเหมือนสร้างค่อยๆเปลี่ยนให้มันแบบที่ดีขึ้นเผื่อที่ว่าคนที่เขาคิดไม่ดีอ่ะเขาอาจจะกลับใจได้จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะเหมือนมองระยะยาวน่าสนใจ ทำไมถึงไม่อยากให้โฟกัสกับปัญหาเพราะว่า ถ้าเกิดโฟกัสไปปัญหาอย่างเดียวอะถ้าเทียบกับเรื่องจิตใจโอเค เราก็อาจจะไม่ต้องเหมือนแบบไปหาหมอป่วยทางจิตใจรักษาไม่ได้หรือว่ามีปัญหาเรื้อรังระยะยาวเพราะเรารู้ปัญหาคืออะไรเราจะจัดการได้ใช่ไหมแต่ว่า บางทีอะค่ะอย่างที่บอกว่าปัญหามันไม่ได้เกิดจากเราแค่คนเดียวอะมันเกิดจากคนอื่นแล้วเราคงไม่สามารถแบบเป็นธานอสอะดีดนิ้วปึ้งปัญหาจงหายไปแบบนั้นมันก็คงยังมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นอยู่ก็เลยอยากจะชวนให้ดูว่าเอ้ยแล้วจริงๆมันมีความถนัดมีความสนใจอะไรบ้างที่เราสามารถรู้ตัวแล้วเราพัฒนาตัวเองปรับไปได้เพราะอย่างที่บอกถึงสิ่งแย่ๆมันจะไม่หายไปจากชีวิตเลยแต่ชีวิตเป็นของเราอะแล้วเราสามารถดูได้ว่าเราจะเอามุมไหนเนี่ยไปใช้ ให้มันสมดุลขึ้นได้เนาะ เรารู้ว่าเฮ้ยเราจะเปลี่ยนมุมมองยังไงได้ที่มันเหมาะกับเรามากขึ้น หรือสิ่งที่สำคัญเลยเราจะว่าตัวเองน้อยลง มีใครไหมที่คะแนนสอบไม่ค่อยดีแล้วบางทีเราก็ว่าตัวเองเหมือนกันว่าแบบทำไมฉันสอบได้คะแนนเท่านี้เอง ทำไมฉันสอบได้แบบไม่ค่อยดีเลยของพวกเรายังมีไหม ไม่มีใช่ไหมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีรักษาสิ่งนี้ต่อไปต้องบอกว่าคำถามเนี้ยเราไปถามพี่ๆโตๆหลายๆคนอะเขาว่าตัวเองกันนะว่าเฮ้ยทำไมเราทำไม่ดีเลยทำไมเราทำไม่เก่งเลยแต่เขาลืมมองว่าจริงๆเขามีสิ่งดีๆอะไรในตัวบ้างพวกเราอย่างเงี้ยดีแล้วจงทำดีต่อไปตัวเนี้ย เดี๋ยวมันจะมีคุณลักษณะเดี๋ยวมันจะแบ่งเป็น24อย่างถ้าเราทำปุ๊บอะเราได้5อันดับที่สูงที่สุดตัวนั้นอะจะเป็นจุดเด่นของเราแต่ถ้าได้5อันดับต่ำที่สุดคือไอ้คุณลักษณะเนี้ยมันไม่ค่อย work สำหรับเราสักเท่าไหร่ อยากดูยังว่าไอ้คุณลักษณะพวกเนี้ยที่เขามีมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะพาไปดูนี่ มองเห็นไหม โอเคเดี๋ยวซูมให้ดูจะเห็นได้ว่ามันจะมี24คุณลักษณะด้วยกันนี่ นะแต่ละอันเห็นว่าก็จะมีตัวลูกของเขาเองความคิดสร้างสรรค์อยากรู้อยากเห็นการตัดสินใจการใฝ่รู้มุมมองความรักความเป็นผู้นำอันตัวเนี้ยเขาก็จะแยก ด้วยเหมือนกันว่าแต่ละแบบมีอะไรบ้างแต่เราจะมาทำความรู้จักต่อไป หลังจากที่เราทำเจ้าตัว Survey โดยเขาเรียกว่า VIA Character Strength เป็นเหมือนหน่วยงานของต่างประเทศเลยที่เขาออกมาว่าเอ้ยถ้าเราตอบคำถามตรงนี้ได้เราจะรู้จักตัวเองมากขึ้นเราเจอกันเดือนหน้าค่ะสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ